ถ้าไม่ป่วยจะไม่ไปหาหมอ ถ้าไม่มีความทุกข์จะไม่แสวงหาธรรมะ การโนรักคุณสวัสดีครับ กระผมบรรจง วงศ์ณรงค์วันนี้ได้นำผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ มา ฝากพี่น้องนั่นคือ กาแฟอาราบิก้าที่มีส่วนผสมของราชันสมุนไพรหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์นะครับ กาแฟ กาโนเห็ดหลินจือจะช่วยในเรื่องของการล้างพิษขับพิษถอนพิษ และสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปวดเนื้อปวดตัวปวดเส้นปวดเอ็นนะครับ ตัวนี้กาแฟตัวนี้นะครับจะช่วยล้างพิษขับพิษออกมานะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนะครับ แล้วก็ผิวพรรณของเรามีน้ำมีนวลอย่าลืมกันแล้วกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนั่นคือกาแฟที่มีส่วนผสมของราชัน สมุนไพรหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์ สวัสดีครับ